เอาอะไรอ่ะ
ไอ้พี่เป๊กถ่ายรูปกูหน่อย อุ้ยหักบ่นี่
ไม่รู้หักว่าล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คานบุญครับสวนอาหารคานบุญ ซึ่งพี่แป๊กมาบ่อยมาก ไม่รู้มากับเด็กหรือมาใครมาที่นี่เป็นไงบ้างเขาปรับปรุงเยอะไหม
ไม่รู้ครับ
อ้าว
เฮ้ยอย่าพึ่งไหน
<laughs>
ไปแล้ว
เดี๋ยวห้าโมงแล้ว
ถูกหวยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
Fifteen minutes later.
เอามาให้ดูหนักละ ไม่หนักเลยไง
บังเลยบังเลย
ไม่แมวไม่เข้ากล้องไม่เข้ากล้อง
สองเอามาทั้งยี่สิบบาทละ
อะไร
ไออาหารปลาครับ
ซากุระ
รอบนึงครับยังไม่ล้าง
หันฟับเลยสาวมา
อร่อยไหมเนี้ยอร่อยไหม
หมายถึงกับข้าวเหรอฮะ
ฮะ
กับข้าวเหรอ
เราเคยกินไหม
นี่ไงถ้วยเนี่ยเนี่ย
อีสองที่แปดรู้เลย
เนื้อ
อันนี้ไปล้างหน้ามาแล้วมากิน
ข้างหน้ากินไง
ขอบคุณครับ
อันนั้นคืออะไร มันคืออะไร เนี่ย
นานมารวมตกแก้มอันนี้กินข้าว
นี่ดูคนนี้พูดเยอะอยู่คนเดียวเลยอะเมย์เมย์พูดไม่หยุดเลย เออ
ไม่กินอ่ะ
ไม่พูดด้วย
เนี่ย
อันนี้แหละถ่ายคลิปไปฝาก ตัดเสร็จไป
ไหนๆก็ไม่มีของฝากแล้วนะ
แทบไม่คุยกันเลย
ก็คุยอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ไก่นี่คุยอยู่สองคนเนี่ย
อยากจะบอกว่าเป็นข้าวเช้า ข้าวเช้าเมื่อหกโมง
มีนั่นจะกินนี่มีเป๊ปซี่กินเฟนต้า มีโซดากินน้ำเขียว
โซล่าของแดกคนเดียวไอ้สัส มิลินดาไอ้บ้า
One hour later.
เยี่ยม นึกว่าจะละ
โอ้ย เนี่ย
โอ้วาซาบิ
บอสตอนนี้ไฮไลท์เขาเนี่ยมาเป็นหลอดรถ
ไม่เบื่อส้มตำ
คนอีสานเขาไม่เบื่อนะส้มตำกินเช้ากินเย็นกินเที่ยง
พี่ก๊อฟเคยเบื่อผู้หญิงบ้างไหม
เบื่อไหม เบื่อบอกก๊อฟเนี่ยเบื่ออย่างไงเบื่อเบื่อห้องนี้ก็ไปเข้าห้องพุ่น
เออ
เบื่อห้องพุ่นก็ไปเข้าห้องพี่อีก
เอาไหนวะ
เขาไปเขามาก็ถือใจมันรักกินหมูกูซ้ำปะเนี่ยเอา โอ้ โหหนาวามันเลยเผลอเดียวขโมยหมูกันเป็นเสยไหม นิสัย
อ่ะชนแก้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอพี่ก๊อฟ
กูหาของก่อน กูหาของก่อน
ชนแก้วว่างั้นชนช้อนเอ้ย
แดนมิตรภาพ กูเอานี่ด้วย ว่าหมูนะกูหมู
เออ
ว่าถ้ามาจัดวันเกิดที่นี่ไม่ดีนะเนี่ยไล่ป้ายเค้กกันทะลุลงบ่อนู่นนะ
เฮ้ยโดดลงอ่ะ
เออหัวได้โดดในนี้ เอาแขนกับวันนั้น ขอบคุณครับ อันนี้มันเบิ้ลแล้วมันบอกเนี่ย
เนี่ยครับเคลียร์กันเลย
เออ
ครับพ่อ
นี่หมดแล้วฝั่งนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วฝั่งนี้
เป็นลูกที่ดีมาก
ช้อนใคร
เจ๊ชอบกินกินหญิงเหรอ
ขิงขิง
เอาเลย กูปั่นเงือแล้วพ้นใจอ่ะ โดนหมื่นกูแดกสามหมื่นอ่ะบอกแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ข้าง โอ้ย ตรงนี้ เทียตรงกลาง
อะไรอันนี้หมดแล้ว
อะไรไอ้ปลาคังปลาคังสั่งไปแล้ววะ
สั่งไปแล้ว
ออกจมูก
ยังไง
ผัดเผ็ดปลา
น้ำตาไหลเลยดูดิ คำ
ยั่วๆจ้ะ
เยอะๆจ้าดูหน้ามันไม่ยั่วนะ คิ้วก็มวนเลยนี่เจ๊
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เบสญี่ปุ่นด้วย
ให้ทำไมเดี๋ยวด้วย
มันบอกว่าไงวะ
เราโอ้รู้แล้วแหละ นี่
โอ้สุดย
เออเออเออ
ว้าวมันออกดัง
ปลานะครับ
ข้ามแดนกูเหรอ
ใส่ใส่บักนาวตอนน้ำ
โอ้ย
บ้าเขามีใบผ่านทาง
ไปแล้ววะ
โอ้ยจะอร่อยปะ
ใกล้ขึ้นไปนาแล้วนู้น
เมี่ยงปลานะครับ
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องไปมันนั้นไม่ต้อง
ใช้ใบนั้นด้วยเหรอ
ให้พ่อมึงกินนะพ่อมึงจะกินเหรอ
กูกลัวพ่อไม่
โอ้ยโอ้ยย้อยย้อยย้อยเนี่ยครับคำใหญ่ๆครับ
นี่คำนั้นมันเล็กไปคำนี้
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ย้อยย้อยย้อย
เออย้อยด้วยย้อยมาจากไหน
ไอ้แม่ย้อย
ไม่ย้อย
ฮึบ
เร็วเร็วเร็ว
ว้าว
มีเราเนี่ยดังอยู่โต๊ะเดียวนี่เนาะ
เป็นไง
เต็มปากก็ดิจุก
เป็นไง
ที่แตก
ที่ให้คนไปจะลงไปคนเดิม
แครอทแครอท
อ๋อ อ๋อเขาไปตัดตองได้
วาซาบิวาซาบิวาซาบิ
อุ้ย
ขยับแรงไม่ได้
มาเสียมาเสีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่อร่อยไม่อร่อย
ก้างปลาบิวกินแล้ว
เอาเอานี่ไหม
บิวบอกไม่นั่นหนูแล้ว
ไอพริกไทย
พี่ใจ
มันต้องมีส่วนกับสอมมีเหนียน
ยังไม่จบ
เดี๋ยวแล้วมันเททุกอย่างบนหัวแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
ใช่
กูด้วยกูด้วยกูด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เออ
เหมือนนักรบเลยไอ้เหี้ย
คน ใช่เลย
เอาแดกต่อไปแดกต่อไป
เดี๋ยว
เด็กกันไหม
มันแดกยากอ่ะ
แดกแดก
เออ
มึงยากมึงตบหน้าเลยนะ
ไอ้ต้น
ง่วงทำไมวะ
โอ้ย
นิ่งที่สุดแล้ว นิ่งที่สุดแล้ว
เออเล่นอะไรกัน
จัดจานสวยว่ะ
เอาเดี๋ยวไปเยอะกันไปเยอะจัดไปจัดมาสวยเสย สวยเพราะกับข้าวเลยแหละ
นะแล้วตัวสัตว์มัน
เกาเกามา
ขนาดนี้
กุ๊กกุ๊ก
แลบลิ้นอีกขอมือขอมือด้วย